สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน 7:30 นโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่าเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ ไปเข้าอบรมสัมมนาฟัง Podcast อ่านหนังสือ แล้วจดอย่างตั้งใจ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับมาเปิดมันอีกเลยนะฮะ เรามักจะเข้าใจว่าการจดเนี่ยมันคือการเรียนรู้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย การจดเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือการ จดมาแล้วเนี่ยทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือในการสร้างความคิดของเราได้อย่างไร ในยุคที่ทุกวันนี้นะ Generative AI มันช่วยเราคิด ช่วยเราทำช่วยเราหาข้อมูลได้เกือบหมด แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยเก่งกว่า Generative AI มันไม่ใช่การจดข้อมูล แต่มันคือการเชื่อมโยงข้อมูลให้กลายเป็นไอเดียใหม่ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ 8 วิธีเด็ดๆที่ คน เก่งๆระดับโลกเขาใช้กันดีกว่า นะครับเขาจดโน้ตกันยังไงนะฮะแน่นอนไม่ได้จดเพื่อจำแต่จดเพื่อคิดสร้างและทำอะไรที่มันออกมาดีกว่าคนอื่นๆ กับ เรื่อง เปลี่ยนการจดโน้ตธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเรานะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ8วิธีนะที่ผมจะมาฝากพวกเราวันนี้ วิธีแรกนะครับ จดเพื่อ ให้มันเกิดไอเดียไม่ใช่ เพื่อแค่เก็บข้อมูลนะครับ หลายท่านนะครับที่เป็น นักคิดนักเขียนชื่อดังนะครับเขามักจะพกสมุดโน้ตแบบพกพาที่เป็นสมุดแบบฉีกได้ เพื่อให้เกิดความคิด ที่มันเคลื่อนไหวได้เสมอ เทคนิคของเขาทำยังไงก็คือเหมือนถ้าเป็นนึกถึงภาพสมุดโน้ตนะอาจจะเป็นแนวโพสต์อิทก็ได้ เขียนเสร็จปุ๊บก็ฉีกโน้ตแต่ละโปรเจกต์ออกมานะครับแล้วก็เรียงมันเพื่อระดมไอเดียและเมื่อไอเดียนั้นเสร็จสิ้นแล้วก็ทิ้งมันไปเลย นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งนะครับ คือแนวคิดแบบนี้เกิดจากอะไรเขาบอกว่าการปล่อยมือจากสิ่งที่เขียนทำให้สมองมีพื้นที่ในการ รับสิ่งใหม่ๆ นะครับ AI นะครับหรือว่าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย ChatGPT Gemini เนี่ย ก็ยังจำเป็นจะต้องลบข้อมูลเก่าเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่เช่นกันสมองของเราก็เช่นกัน ดังนั้นเขาเลยมองว่าจดปุ๊บ เป็นโพสต์แปะให้ หลายๆเรื่องให้เราเห็น ในหน้าเดียวกันเลยนะครับ การจด และแปะ สมองจะเชื่อมโยงให้เราได้พอเสร็จแล้วอันไหนไม่ใช้ก็ทิ้งมันไปมันก็เหมือนเป็นการคลีนข้อมูลในสมองเราไปด้วยนะฮะ คำแนะนำอย่าเก็บทุกอย่างเอาไว้ในสมุดนะครับเก็บเฉพาะสิ่งที่กำลังจะกลายเป็นเรื่องจริงหรือที่จะเอาไปทำจริงๆจะดีกว่านะครับ ข้อที่2จดเพื่อคิดไม่ใช่จดเพื่อจำนะฮะ เราอะพก สมุดกระดาษไปทุกที่นะฮะและเขียนทุกคำถาม มันจะดีก็ใช่แต่ถ้าให้ดีก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็คือในสมุดจดของเราจะจดบน iPad หรือบนกระดาษก็ได้นะให้แบ่งกระดาษออกเป็น4ช่อง3ช่องสำหรับไอเดีย1ช่องสำหรับคำถามนะครับเจอเรื่องอะไรก็ตาม เราได้ไอเดียอะไรใหม่ๆบ้าง3เรื่องเขียนไปเรื่องละช่อง แล้วก็1ช่องสำหรับคำถามที่จะต่อยอดนั่นเองนะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะฟังใครพูดเรียนอะไรมานะครับ จริงๆเราอ่าน ไม่ได้อ่านหนังสือเพื่อจำนะแต่อ่านเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือหาข้อโต้แย้งนะครับการตั้งคำถามระหว่างอ่านหนังสือหรือระหว่างฟังสัมมนาหรือระหว่างฟัง Podcast เนี่ย เป็นการเปลี่ยนการอ่านให้กลายเป็นความคิดนะครับ คนที่จด ในรูปแบบของถามตอบกับตัวเองเนี่ยจะจดจำและเข้าใจข้อมูลได้ดีขึ้นถึง2เท่าซึ่งเทคนิคนี้แหละผมว่าเฉียบนะฮะ เทคนิคที่3นะครับจดความรู้สึกควบคู่ไปกับข้อเท็จจริงนะฮะ ให้เราบันทึกข้อมูลและอารมณ์ไปพร้อมๆกันนะฮะเช่นทุกครั้งที่เราต้องเจอสถานการณ์ที่สำคัญ เราก็เรียนรู้ในเรื่องของตรรกะและเหตุผลมาแล้วก็ต้องเรียนรู้เรื่องอารมณ์ด้วย นะครับ สมองของเราเนี่ย มันมีเทคนิคอันนึงนะมันจะจำอารมณ์ได้ดีกว่าข้อเท็จจริง ลองนึกถึง เรื่องที่เราเสียใจสิเรื่องที่เรามีความสุขสิโอ้แป๊บเดียวมันนึกออกเลยนะครับแต่ถ้านึกถึงทฤษฎี ความรู้ต่างๆอาจจะช้าหน่อย งั้นการจดที่เชื่อมโยงความรู้กับอารมณ์เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยจำได้ง่าย นึกถึงแล้วปิ๊งแวบได้ไวนะครับ มันจะทำให้เราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังของการตัดสินใจของตัวเองด้วยนะฮะ คำแนะนำอย่าจดแค่สิ่งที่เห็น ให้จดสิ่งที่เรารู้สึกด้วยนั่นเองนะฮะอย่างบางคน ฟินมาก กับการประสบความสำเร็จใน การได้รับการโปรโมทแต่ให้ไปดูย้อนหลังด้วยว่ากว่าเราจะได้รับการโปรโมท มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราผ่านอะไรมาบ้าง เราฝึกอะไรมาบ้างแน่เนี่ยมันจะเชื่อมโยงให้เราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไปกันต่อกับเทคนิคข้อที่4นะครับใช้การจดเพื่อล้าง เพื่อเคลียร์สมองจากสิ่งที่มันรกรุงรังนะ เราอาจจะเริ่มต้นตอนเช้าด้วยการเขียน สัก3หน้าเพื่อเคลียร์ความคิดก็ได้เช่น เขียนทุกอย่างที่อยู่ในหัวแบบไม่ต้องเรียบเรียงนะครับจะ1หน้าก็พอละ3หน้าอาจจะเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาสัก5นาทีเขียนในสิ่งที่เราต้องการจะขอบคุณในแต่ละวันนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีด้วย เทคนิค ที่ว่ามานะครับไม่ว่าจะเขียนทุกอย่างแบบ ไม่ต้องเรียบเรียงนะนึกอะไรได้ก็เขียนเลยเนี่ย แล้วก็เขียนสิ่งที่เราจะขอบคุณในแต่ละวันเนี่ย มันเหมือนในการดีท็อกซ์สมองนะครับก่อน เริ่มทำงานนะฮะอันนี้แนะนำให้ทำตอนเช้านะครับ เราจะได้เหลือพื้นที่สำหรับความคิดที่มันสำคัญจริงๆเขามีการ ทดสอบนะแล้วก็บอกว่าการเขียน5นาทีในตอนเช้าช่วยลดความเครียดแล้วก็เพิ่มสมาธิ ในการทำงานได้ถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ เทคนิค ข้อที่5นะครับ จดเร็วคัดกรองทีหลัง อันนี้ดีผมใช้นะครับทุกครั้งที่มีไอเดียอะไรปิ๊งแวบผมจะพิมพ์ใส่ในมือถือไว้ก่อนเลย แต่ถ้าเกิดคนเป็นสายชอบจดนะ ก็จดไว้ก่อนก็ได้ ก็เกิดไอเดียอะไรมาเนี่ยจดไว้ก่อนนะฮะเพราะไอเดียบางครั้งเนี่ยเวลามันโผล่ขึ้นมามันมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะ เราอาจจะไปเดินไปมองอะไรไปดูนู่นดูนี่ชมนกชมไม้เดินห้างแล้วเกิดมันปึ๊บขึ้นมาปั๊บต้องจดไว้ก่อน แล้วค่อย สิ้นวันนะครับก็ค่อยมานั่งดูอีกทีคัดเลือกเฉพาะไอเดียที่ดีๆนะครับย้ายมันไปอยู่ใน กระบวนการที่จะเอาไปสู่การทดลองหรือการเอาไปลงมือทำอะไรก็ว่ากันไปเนาะหรือถ้าบางคนเขามีใช้ Notion ใช่ไหม ก็เป็น second brain สมมติว่าเราจดแบบหยาบๆในโน้ตในมือถือไอเดียแวบๆขึ้นมา แล้วพอมานั่งดูตอนเย็นๆอันไหนน่าสนใจก็ย้ายมันไปขยายผลต่อใน Notion ก็ได้ นะครับ คือเราไม่ต้องรอแรงบันดาลใจนะ ถ้าเรามีระบบในการจัดการ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ อะไรต่างๆเนี่ย บันทึกมันไว้ก่อนเดี๋ยวมันอาจจะหายไปแล้วบางทีมันน่าเสียดายนะครับเขาถึงบอกว่าอย่ารอเขียนในสิ่งที่สมบูรณ์แบบ แต่ให้จับ จดมันเอาไว้ก่อน ก่อนที่ไอเดียดีๆมันจะหนีจากเราไปนะฮะ เจอบ่อยไปฟังคนนู้นคนนี้พูดดูทีวีดูละครดูซีรีส์บางทีมันพึบขึ้นมาเนี่ยต้องรีบเลยนะฮะ ไปกันต่อกับ ข้อที่6นะครับ ข้อที่6แล้วนะ หลักการข้อที่6ใช้เสียงและช่วงเวลา เป็นบันทึกชีวิตนะฮะ บางคนนะครับ เขาใช้เสียงตัวเองเป็นเครื่องมือในการคิดนะฮะบันทึกเสียงหรือคำสั่งหรือความคิดระหว่างวันก็ได้นะครับ จดช่วงเวลาสำคัญเช่น อารมณ์ณตอนนั้นก็ได้นะครับคือบางคนเนี่ย อาจจะไม่ถนัด ในการจด ก็ใช้อัดเสียงก็ได้นะ ผมเองก็มีช่วงหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะครับก็จะมี สมัยที่มือถือมันยังไม่เก่งนะผมก็จะมีใช้ voice recorder นะครับบันทึกเสียงที่ตัวเองคิดไว้เพราะว่าเราทำงานเนี่ยต้องเดินทางตลอดสมัยเป็นวัยรุ่นนะขับรถขับลาเดินทางตลอดก็อัดเสียงตัวเองไว้แล้วก็มาเปิดฟังว่าเราคิดอะไรไว้นะแล้วก็มาจดอีกทีก็ได้นะครับ คือเสียงของเราเนี่ยมันมีพลานุภาพ สูงมากนะถ้าเราคุยกับตัวเองดีๆความคิดเราก็จะดีตามไปด้วยนะถ้าเราคุยกับตัวเองไม่ดีความคิดลบๆมันก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเปลี่ยนการจด เป็นการใช้เสียงบันทึกชีวิตก็ได้เช่นกันนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิค ข้อที่6นะฮะ ไปกันต่อนะฮะกับเทคนิคที่7นะครับ จดทุกอย่างที่คิดได้แล้วก็ลงมือทำให้รวดเร็วนะครับ ผู้บริหารนะครับหลายคนเขาเชื่ออย่างนี้นะครับเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อในไอเดียที่ดีนะครับแต่เขาเชื่อในไอเดียที่สามารถลงมือทำได้ทันที นะฮะเทคนิคตรงนี้ก็คือว่าเราก็เขียนทุกอย่างที่นึกได้ลงในสมุดนะแล้วทุกสัปดาห์เนี่ย ดึงมาเลยไฮไลท์สิ่งที่จะทำทันทีแล้วก็ลองทำทันทีเลย เปลี่ยนการจด ให้มันเป็นแผนปฏิบัติไม่ใช่เป็นแค่ คลังความคิดนะครับ แล้วถ้ามันอยู่ในสมุดจดหรืออยู่ในมือถือเกิน2สัปดาห์ แล้วยังไม่ลงมือทำเนี่ยมันก็พิสูจน์แล้วว่า เรื่องที่เราจดมามันไม่ได้สำคัญเพียงพอกับ ชีวิตของเรานะฮะ ว่าก็ดีนะถ้าเราเห็นไอเดียอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยรุงรังมากก็จัดการมาเลยก็คือว่าเลือกมาเลยแล้วทำเลยที่เหลือก็จะได้จัดการเทมันทิ้งไปนะครับ เทคนิคสุดท้ายอันที่8ใช้สมุดเดียวจัดระเบียบทั้งชีวิตนะครับ เขาบอกว่าเทคนิคนี้ก็คือใช้สมุดเล่มเดียวนะครับเชื่อมโยงทุกส่วนของชีวิตเข้าด้วยกัน ไม่มีการแยกว่าจะเป็นสมุดของเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องไอเดีย เอามันรวมกันทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย มันสามารถเชื่อมโยงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องใหม่ๆ หรือไอเดียใหม่ๆหรือธุรกิจใหม่ๆได้เช่นกันนะครับ สมุดโน้ตที่รวม ที่เดียวหมดเนี่ยมันจะเปรียบเสมือน สมองสำรองหรือ second brain นะหลักการคล้าย Notion เลยหรือว่าคล้ายกับพวกแอปคล้ายๆ Notion นะก็คือเป็นคลัง สมองที่2ของมนุษย์ ที่รวมทั้งข้อมูลความฝันความตั้งใจความอยากบทเรียนไว้ในที่เดียวเลย แล้วมันสามารถเชื่อมโยงให้เราได้นะฮะใครที่ไม่เคยใช้ Notion แนะนำนะครับ ของมันมีทั้งเสียตังค์และไม่เสียตังค์นะแค่ฟรีก็โอเคแล้วนะครับ งั้นโดยสรุปนะฮะ ทั้ง6ข้อนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนการจดโน้ตให้กลายเป็นเครื่องมือเปลี่ยนชีวิตนะก็จะเป็นอันแรกจดเพื่อ ได้ไอเดียเมื่อไม่ใช่แค่เพื่อเก็บข้อมูล 2 จดเพื่อคิดไม่ใช่จำนะครับ 3 จดควบคู่กับ จดความรู้สึกควบคู่กับข้อเท็จจริง 4 จดเพื่อล้าง เคลียร์สมองจากสิ่งที่มันรกรุงรังนะ 5 จดเร็วคัดกรองทีหลัง 6 ใช้เสียงของเรานะครับและช่วงเวลาเป็นการบันทึกชีวิตแทนก็คือใช้เสียงแทนจดนั่นเองนะฮะ แล้วก็7นะครับจดทุกอย่างที่คิดได้และลงมือทำให้รวดเร็วนะครับแล้วก็สุดท้าย ใช้ จดสมุดเดียวจัดระเบียบทั้งชีวิตนะครับ ก็ลองนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ ลองดูว่าวิธีไหนเหมาะกับเรานะครับ เราลองมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองกันดีกว่า เลือกสักวิธีหนึ่งแล้วก็ลงมือทำตั้งแต่วันนี้นะครับ สำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผมดร.พีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน